โอ้ยโอ้ยโอ้ยงูจอห์นวิกมาดิ นี่เจอปืนสั้นแบบจอห์นวิก โอ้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 ย โอ้ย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 เจ็บมากเจ็บมาก Grenade Launcher โหดวันนี้ไม่มีอีกแล้วฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยครับใช่แล้วครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า oppo reno หก Z ห้าG นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นายตึงหนืดจะเอามารีวิวการเล่นเกมแบบปรับกราฟิกสูงสุดนะครับดูว่าเกมฮิตๆที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยเจ้า oppo reno หก Z ห้าG ทำได้ดีขนาดไหนนะครับเรามาฟังสเปคคร่าวๆถึงขุมกำลังในการเล่นเกมของเจ้า oppo reno หก Z ห้าG กันก่อนนะครับเจ้า oppo reno หก Z ห้าG เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู Octa-Core ห้าG เอส โอ ซี เลยนะครับ นอกจากนั้นยัง support การทำงานด้วย แรม แปด กิก และหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะครับ และยังมีฟังก์ชันพิเศษในการเพิ่มแรมได้ด้วยนะครับ อย่างที่นายตึงหนืดเคยแนะนำไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบชาร์จแบบใหม่ สามสิบ วัตต์ VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ นั่นเองครับ และนอกจากเจ้ารุ่นนี้จะชาร์จเร็วแล้วนะครับ ยังให้แบตเตอรี่มามากถึง สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างยาวนานสะดวกไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ทำให้เราเล่นเกมภาพสวยหน้าจอคมชัดนะครับ นั่นก็คือหน้าจอ AMOLED แบบ Full เอช ดี นะครับ อัตรา Refresh Rate มากถึง หกสิบ เฮิรตซ์เลยนั่นเองครับ เรามาแวะพูดถึงเรื่องกล้องกันนิดหน่อยนะครับ กล้องหลังหลักความละเอียดสูงสุดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ และก็เป็นกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล บวกกับกล้อง Macro สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่สบายใจหายห่วงเลยครับ เพราะว่าความละเอียดมากถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองครับนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า oppo reno หก Z ห้าG นั่นเองนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับ เจ้า oppo reno หก Z ห้าG ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ แถมยังมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเครือข่ายที่ราคาถูกกว่านั้นอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบการเล่นเกมของเจ้า oppo reno หก Z ห้าG กันเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะไม่ใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ ผมจะใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือนะครับ ก็คือ True ห้าG นั่นเองนะครับ และเกมที่เราจะมาเล่นวันนี้นะครับ ก็มีหลักๆด้วยกัน สาม เกมนะครับ เกมแรกเกมที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้เลยก็คือ Sausage Man นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกม Rov นะครับ และเราจะจบด้วยเกม Free Fire นั่นเองนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Sausage Man แล้วนะครับ ที่หลายๆคนเรียกว่าเกมไส้กรอก Pubg นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรับกราฟิกของเจ้าเกมนี้นะครับ ว่าปรับสุดได้เท่าไหร่สำหรับ oppo reno หก Z ห้าG นั่นเองครับ เราก็จะไปตั้งค่าที่ สาม ขีดตรงมุมขวาบนนะครับปึ๊บ จากนั้นก็จะไปที่เมนูตั้งค่าครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของตัวเกมแล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อภาพครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บสำหรับเกมนี้นะครับ การตั้งค่าภาพกราฟิกเนี่ยมีไม่กี่หัวข้อครับ ง่ายมากๆครับ อันดับแรกนะครับก็คือภาพสนามรบนะครับ เราลองปรับเป็นคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับปึ๊บปรับได้นะครับ รายละเอียดสนามรบเราเลือกเป็นสูงเลยครับปึ๊บและก็ในส่วนของ frame rate เนี่ยมันจะอยู่ที่การตั้งค่าสูงแล้วครับ โดยรวมในเกม Sausage Man เราปรับกราฟิกได้สุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ เอาละครับมาแล้วครับคุณผู้ชม ตัวเกมเนี่ยน่ารักมากๆนะครับ ชอบมากจริงๆ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วครับ เตรียมตัวโดดนะฮะ โอเค เห็นไหมครับตัวเลข frame rate ของเกมนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ หกสิบ frame rate นะฮะ ผมชอบความน่ารักจริงๆ มาถึงก็ได้ปืนโหดแล้วฮะ ตรงนี้ผมเปิดเสียงสุดแล้วนะครับ แต่ว่าตัวไมค์ที่ตอนเราอัดอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้มากนะครับ แต่เสียงดังฟังชัดใช้ได้เลย หุยหุย Grenade Launcher ใช่ป่ะ หุยมี Grenade Launcher ด้วย โอ้โหโคตรโหด ผมจะเอาเนี่ยแหละ Grenade Launcher เนี่ยแหละไปบุก หืม นายคิดผิดแล้วเพื่อน ลายแรกด้วย Grenade Launcher ลุยเข้าไปลุยเข้าไป เจอรถแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปลองลุยขับรถดูฮะ ขนาดรถยังน่ารักอ่ะคุณผู้ชม ไป อุ้ยใครยิง ใครยิง มีคนยิงเราฮะ เราจะไม่ยอม โอ้โห grenade grenade ยังไงก็ต้องข้ามน้ำไปนะฮะ ไป ข้ามน้ำไป รถข้ามน้ำได้ไหม เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย มันมีคนว่ายน้ำแข่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ดำไปก่อน เขาจะเห็นเราไหม ถ้าเขาขึ้นก่อนเขาก็เห็นเราอะดิ เดี๋ยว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  ขึ้นก่อนมัน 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 ไอ้ <laughs> ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนครับ เกือบไปแล้วล่ะ งือ sniper sniper แบบเลเซอร์น่ะ อู้ เสียงใครวะ ผมได้ยินเสียงคนฮะ แถวนี้ไม่ปลอดภัยครับ อุ้ย นั่นไง ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ ไหนต้องเจอ จอห์นวิก อุ้ย เห็นแล้ว ปืนสั้นจอห์นวิก ปืนสั้นไหลรัวขนาดนั้น โอ้อยู่บนเขา sniper ต้องเข้าแล้วฮะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ อุ้ยไม่โดน มาดิครับ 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 โดนแล้ว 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 ใครยิงวะ มีใครยิงไหม ฉันเห็นนายนะเพื่อน นี่ไง headshot headshot เลยฮะคุณผู้ชม มีอีกปะ อยู่ปะ เห็นนะครับ เห็นนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยงูจอห์นวิก มาดิ นี่ เจอปืนสั้นแบบจอห์นวิก โอ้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 ย โอ้ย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 เจ็บมาก เจ็บมาก Grenade Launcher โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะ คุณผู้ชมคิดดูนะ ไส้กรอกมันแบกปืน <laughs> ดูไส้กรอกแบกปืนโคตรใหญ่อะ ดูดิ ดูน้องแบกปืนดิ โคตรน่ารักเลย ยิงมาจากไหนอะ โอ้ โอ้โห มาอีก มาอีก Grenade Launcher เอ่อ ถ้าคุยกันเรื่องความแม่นไม่ต้องพูดถึงนะฮะ <laughs> เพราะว่าเราไม่แม่นเลย โอ้โอ้ยเจ็บมาก ตายแน่คราวนี้ เราตายแน่ โอ้โห นี่จะยิงไส้กรอกคนหนึ่งนี่แบบ ต้องใช้กระสุนขนาดนี้เลยใช่ไหม โอ๊ะ ใครอ่ะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้มันมีปืนกลเลเซอร์ด้วยว่ะ อ่า ลองปืนกลเลเซอร์กัน โอ้โห ถ้า reload โคตรเท่ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่ง นะ โคตรเท่ท่า reload ของน้อน เท่จัดจัด อ่าเกมนี้มีปอลลิงด้วย ปอลลิงจะให้ของ สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมากเลยนะฮะ ลาก่อนเพื่อน โอ้ยโอ้ยยิงใครดีวะ เก็บสอง โอ้จะแจ๊ด โอ้ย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 โอ้โห โอ้กำลัง reload นะ โอเคครับคุณผู้ชมสนุกมากๆเลยนะครับกับเกมเจ้าไส้กรอกตัวนี้นะครับ Sausage Man นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปเลยนะครับ Rov เนาะไปกันเลยครับเอาละครับเรามาอยู่กับอีกหนึ่งเกมโปรดของผมนะครับนั่นก็คือ Rov นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการตั้งค่ากราฟิกนะครับดูว่าเจ้า oppo reno หก Z ห้า จี ตัวนี้ปรับกราฟิกสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับเข้าไปที่ฟันเฟืองเลยครับปึ๊บ เราเข้ามาในส่วนการตั้งค่าเกมแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับผมเรามาเริ่มกันที่ภาพ เอช ดี นะครับลองปรับเป็นสูงมากนะครับปึ๊บปรับสูงมากได้ครับต่อมาในส่วนของการแสดงผลนะครับลองปรับเป็นสูงมากนะครับปึ๊บยังปรับสูงมากไม่ได้นะครับการแสดงผลจะอยู่ที่สูงเท่านั้นนะครับในส่วนของ Particle เนี่ยปรับได้สูงนะครับโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าปรับได้สูงพอสมควรนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองเล่น Rov กันเลยครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับเข้ามาในเกม Rov กันแล้วนะครับคุณผู้ชมดูในส่วนของ frame rate นะฮะ run อยู่ที่หกสิบลื่นๆเลยครับ touch screen ค่อนข้างติดมือเลยครับ โอ้มาแล้วศัตรูมาแล้ว มาแล้วฮะ ตีป้อมเขาให้แตกครับอู้มาสอง มาสองไม่ไหวนะ ใจเย็นครับพี่ มันซุ่มมาแล้วซุ่มมาทางหญ้าแล้วผมเห็นแล้ว บอกแล้วว่าเห็นไง โอ้ สูสีมากครับแต่เราแพ้นะฮะ เป็นไงล่ะ ถึงเวลาเอาคืนแล้ว
Your team has destroyed
เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
ลุยเข้าไป ลุยเข้าไป เรียบร้อย
Tower.
โอ้โห ลุกหนักมากฮะ เรามีโอกาสชนะคุณผู้ชม
Always one step ahead.
มีโอกาสชนะ บอกเลยว่ามีโอกาสชนะ อย่าเพิ่งมา <laughs> อ้อย โอ้โห
Don't worry, I've got my ways. Just give up.
An enemy has been defeated.
เอาดิ เอาดิ
Ally has been defeated.
จะตายแต่ก็สู้ฮะ
Oh man, that's the stuff.
ไงเล่า ตลบหลัง
You have defeated an enemy. Dominating.
ลุยเข้าไป
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
Pick your battles wisely.
Your team has destroyed a tower.
แตกพ่ายซะ เย้ ชนะเฉย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Rov นั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมสุดท้ายนะครับ ก็คือเกม Free Fire นั่นเองครับ เอาละครับเรามาต่อกันที่เกมสุดท้ายสำหรับการเล่นเกมของเจ้ามือถือ OPPO Reno หก Z ห้าG นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเกม Free Fire นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากราฟิกกันเลยนะครับ ไปที่ฟันเฟืองครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็จะไปที่หัวข้อการแสดงผลครับปึ๊บตรงนี้นะครับในส่วนของหัวข้อกราฟิกเนี่ยถูกปรับไว้ที่ระดับสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความคมชัดเราเลือกเป็นขั้นสูงเลยครับปึ๊บต่อมาหัวข้อ Shadow เงานั่นเองนะครับ เราก็จะเปิดเหมือนกันครับ และในส่วนของ frame rate เราก็จะเปิดเป็นขั้นสูงปึ๊บกดตกลงนะครับสำหรับเกม Free Fire เราปรับขั้นสูงได้ทุกหัวข้อเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ ดูว่ามันจะไหลลื่นขนาดไหนนะครับ กราฟิกเนียนตาจะจัดคุณผู้ชม ผมเห็นปืนตั้งแต่ไกลๆอ่ะคิดดูแล้วกัน ลงพอดีเป๊ะตรงปืนเลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นตั้งแต่ไกลๆจริงๆ หวังว่าตานี้จะได้แชมป์นะ เฮ้ย ตรงนั้นมีคน ผมเห็นเมื่อกี้ ใช่เปล่า มีจริง มีจริง นั่นไง เป็นไงเล่า รายแรกของเรานะฮะ รอเรือชัดมาก คือพอเราปรับกราฟิกให้มันแบบคมชัดมากๆแล้วเนี่ย ทำให้เราเห็นศัตรูตั้งแต่ไกลๆเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพยายามเล่นระยะไกลเลยนะฮะ เพื่อดูความคมชัดด้วย มีใครหรือเปล่า โอ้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 โดนยิงหลังยิงหลัง เบาได้เบา อือหือ อยู่ไกลเหมือนกันนี่นายอ่ะ นั่นไง เจ็บหลังเลยดิ เจ็บหลังเลยดิ มา โผล่มา โผล่มา นู่นไง นู่นไง เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า บอกแล้ว เราต้องลงไปดวลแล้วฮะ ก็มาดีครับ คิดผิดแล้วเพื่อน คิดผิดแล้วเพื่อน เอ็ม พี ไฟว์ ฮะ ปืนนี้ผมชอบมาก สมัยตั้งแต่สมัยเล่นเคาน์เตอร์อะ เฮ้ย กล่อง อืม ปะทะอยู่บริเวณนั้นนะฮะ ผมจะลองขึ้นไปดู เราจะไม่หลบฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยถูกตลบหลัง ถูกตลบหลังจะจัด มาแล้ว สองนัดจอด คือแรงจริงปืนนี้ โอ้ ฉันจะรอให้นายกระสุนหมดก่อน เฮดช็อต สุดยอด คุณผู้ชมฮะ แบตกล้องผมใกล้หมดแล้วฮะ เอ๊ะ ยังไงอีกแล้วเหรอ แบตกล้องใกล้หมดแล้วจริงๆ เดี๋ยวผมจะรีบจบเกมแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมปิดคลิปไม่ทันนะ คุณผู้ชมสนใจตัว Oppo Reno หก จี เนี่ย สามารถคลิกรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เผื่อว่ากล้องมันแบตหมดแล้วตัดไปก่อนนะ กระสุนปืนกลจ้า โอ้โอ้ อื้อหือ เจ็บมาก บอกเลย เจ็บมาก เจ็บมากๆ ตอนนี้ นู่นไง เรียบร้อยฮะ โอ้ นู่นไง เรียบร้อย sniper นี่มันสุดยอดจริงๆ ตอนนี้เหลือศัตรูของเรามีอยู่สามท่านเท่านั้นนะฮะ ผมยอมอยู่กลางแจ้งเลยครับ ก่อนแบตจะหมดนะฮะ ขอจบแบบเกมเร็วๆเลย อยู่ไหนกันล่ะพวกนาย?